สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องบารมีพุทธคุณนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับช่องบารมีพุทธคุณนะครับชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหน แอดไลน์หรือโทรเข้ามาได้นะครับแคปรูปพระองค์นั้นที่ท่านชอบ แคปมาทางไลน์นะครับช่องทางติดต่อนะครับช่องทางการติดต่อ นะครับเบอร์นี้เลยนะครับ0962365246 โทรก็ได้แอดไลน์ก็ได้นะครับได้เหมือนกันนะครับ EP นี้ EP ที่51แล้วนะครับ พระบ้านหายากจริงๆครับ นะฮะอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรามาชมองค์แรกกันเลย พระบางอย่างก็ไม่ค่อยรู้ที่นะครับผมขายตาม สภาพตามราคากันไปนะครับราคาเท่าไหร่ ยินดีแบ่งปันต่อรองกันได้ในไลน์นะครับ เริ่มองค์แรกกันเลยนะครับพระเนี่ยฮะ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ นี่ครับเหรียญหล่อนะครับพร้อมมีจานเดิมๆนะครับ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ นะฮะปรับแสงกัน หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ สภาพสมบูรณ์ครับ คราบขี้เบ้ายังเดิมๆอยู่เลยฮะ นี่ฮะ เป็นเหรียญหล่อท่านนะครับ ท่านหลวงพ่อเสกนะครับพิมพ์นี้ ต่อไปเป็นเหรียญครูบาวังนะครับ เหรียญครูบาวัง ที่ระลึกในงานประกอบพิธีต่ออายุและทำบุญ อายุครบ77ปีนะครับ ครูบาวังนะครับปี2011ปี2511นะครับ นะฮะเหรียญเดิมๆเลยครับ เหรียญสวยๆคมๆนะครับสนใจแอดไลน์เข้ามาได้นะครับ แอดไลน์เข้ามาได้นะครับ แอดไลน์เข้ามาสอบถามได้นะครับต่อไปเป็นวัดลิงขบครับ นี่ก็ไม่ค่อยพบเจอแล้วนะครับ สภาพสวยสมบูรณ์มากๆครับ หายากแล้วครับวัดลิงขบครับ สภาพสวยสมบูรณ์นะครับไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีซ่อมนะครับ สนใจแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะครับ วัดลิงขบสภาพสวยสมบูรณ์เม็ดตาจมูกปากครบครับ ชัดเจน ต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ ปี24นะครับ แกะจะกรอบทองมาเลย ปู่ทวดปี24นะครับ สภาพเดิมๆครับ แกะออกจากกรอบทองเลยครับ นี่นะครับ ซูมให้ดูกันใกล้ๆเลย เจ้าของเดิมเลี่ยมทองไว้อยู่ฮะ เทียนไขยังอยู่เลย พระสวยครับพระสวย หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปี24นะครับ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับเหรียญรูปไข่หลวงพ่อเดิมนะครับ เลี่ยมเงินเก่ามาข้างในนะครับแล้วก็ มาเลี่ยมเงินใหม่อีกทีข้างนอกนะครับเนี่ย เลี่ยมเงินโบราณมาแล้วสภาพใช้นะฮะใช้มาพอสมควรนะครับ เอาไม่แพงนะครับพี่ๆท่านใดสนใจชอบแอดไลน์เข้ามานะครับ เลี่ยมเงินสั่งทำอย่างดีเลยครับข้างนอก นะฮะ ข้างในเป็นเงินโบราณนะครับเลี่ยมเก่ามาจากตั้งแต่เดิมนะฮะโบราณข้างในนะฮะ เลี่ยมเงินผ่าหวายนะครับเงินเก่าเปอร์เซ็นต์ดีนะครับเหรียญหลวงพ่อก็ใช้มาบ้างฮะแต่ดูง่ายครับ เหรียญหลวงพ่อเดิมวัด หนองโพนะครับ24กว่านะครับเหรียญรุ่นนี้ทันหลวงพ่อนะครับ ทันหลวงพ่อเดิมเสกนะครับ ช่องไหน add ไลน์เข้ามานะครับ ต่อไปเป็นพระเนื้อชินนะครับเนื้อชินเขียว เก่าแท้แต่ผมไม่ทราบรุ่นนะครับเนี่ยเพิ่งได้มา เก่าแท้ไม่ทราบรุ่นครับไม่รู้รุ่นไหน พี่ๆท่านใดสนใจ add ไลน์เข้ามานะครับสอบถามนะครับสอบถามราคากันได้คุยกันได้นะครับผม นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ นี่ก็อีกองค์นะครับพระสมเด็จ แท้ไม่รู้ที่ครับพระสวยมากนะฮะ กดพิมพ์ได้คมชัดมากเลยครับ เนี่ยพระแท้ๆดูง่ายๆกดพิมพ์ได้ชัดมากครับ ดูนานๆเลยฮะ นี่ครับ กดพิมพ์ได้คมชัดมากครับสวยงามมากๆครับ สนใจ add ไลน์เข้ามานะครับทักไลน์เข้ามานะครับพระไม่รู้ที่ก็เยอะนะครับอย่างที่บอกผมได้มาใหม่ อันนี้หลวงพ่อลีนะครับ หลวงพ่อลีนะครับพระผงหลวงพ่อลีนะครับรุ่นแรก เหลี่ยมพลาสติกเดิมๆมาเลยครับ หลวงพ่อลีวัดอโศการาม รุ่นแรกนะครับ สนใจองค์ไหน add ไลน์เข้ามานะครับ เข้ามาคุยกันได้นะครับ นี่ฮะ ฤาษีงาแกะนะครับ บึกเลยฮะ งาเก่ามากครับ งาหรือเขี้ยวครับเนี่ย แต่เก่าฮะ เก่าจริงครับ เก่ามากๆครับผม พร้อมเลี่ยมเงินมานะฮะ พร้อมเลี่ยมเงินมานะครับ จะเป็นหลวงปู่บุญหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเนี่ย ฤาษีงาแกะเก่าจริงครับอันนี้ สนใจ add ไลน์เข้ามานะครับ เนี่ยพระเนื้อดินนะครับ เขาเรียกปางอะไรครับแบบนี้ ปางเปิดโลกหรือเปล่า หรือว่า ตีนโดอะไรเนี่ย ไม่แน่ใจนะครับ พระแท้นะครับ แต่ผมไม่รู้ที่บอกตรงฮะ พี่ๆท่านใดสนใจมีมุมนะครับ รู้จัก รู้ที่มา add ไลน์เข้ามานะครับ ผมยินดีแบ่งปันนะครับเนี่ย พระมาใหม่ๆบางอย่างก็ไม่รู้ที่เยอะครับ บอกกันตรงๆ นี่นะครับ ต่อไปเป็นฤาษีครับ เป็นฤาษีอีก คล้ายๆเมื่อกี้แหละครับแต่เมื่อกี้เป็นงาแกะ อันนี้เป็นเนื้อผงนะครับ ปิดทองเก่ามาเลย นี่ครับเป็นเนื้อผง ไม่รู้สำนักไหนนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจแบ่งปันไปครับ กดพิมพ์ได้คมชัดมาก ไม่รู้สำนักไหนนะฮะ สวยครับ พระ เขาทำมาสวย กดพิมพ์ได้สวย อันนี้เป็นเนื้อดินนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ เนื้อดินหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ นี่ฮะ เนื้อดินเก่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ สภาพสวยสมบูรณ์นะครับเนี่ย สภาพสวยสมบูรณ์ครับ สนใจแอดไลน์เข้ามานะครับ สวยมากๆครับ องค์เล็กจับยากหน่อย นี่ฮะ พระเนื้อดินหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน องค์นี้เป็นสมเด็จคะแนนนะครับ มีหลังยันด้วย ไม่ทราบที่นะครับ มีหลังยัน หลังปั๊มยันนะครับ ไม่ทราบที่นะครับ เป็นสมเด็จคะแนนองค์เล็กนะครับ นี่ก็ไม่รู้ที่นะครับเนี่ยเป็นพระเกจิ เนื้อผง เก่ามากๆครับ ไม่ทราบที่ไม่รู้สำนักนะครับ แท้ไม่รู้ที่นะครับ หลังแบบนี้แท้แน่นอนนะแต่ไม่รู้ที่ฮะ พี่ๆท่านใดสนใจแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ยินดีแบ่งปันนะครับผม นี่ก็ไม่รู้ที่ฮะ สมเด็จเนื้อออกดำๆนะฮะ เนื้อออกดำๆไม่รู้ที่ไหน ไหนรู้ที่บอกรู้ที่เลยนะครับ เนี่ยพี่ๆท่านใดรู้ที่แบ่งปันกันไปฮะ กินตับไปได้ฮะ เนี่ยครับ เหลืออีก หลวงปู่ทวด อ๋อ องค์นี้ มีปั๊มตาเหมือนโล่อะไรสักอย่างนะครับ มีฝังพลอยด้วย อันนี้ผมไม่รู้รุ่นจริงๆนะ เขาเลี่ยมกรอบมาแบบนี้เลยครับ นะฮะพระแท้ดูง่าย จะเป็นปีไหนรุ่นไหนไม่ทราบครับ ครับผม ครบแล้ว แถมอีกหนึ่งองค์แล้วกันครับให้ครบ15นาทีนะฮะ นี่ฮะพระผงแม่ชีบุญเรือน โตบุญเติมนะครับวัดอาวุธ นะฮะองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับแม่ชีบุญเรือน โตบุญเติมวัดอาวุธนะครับ สภาพเดิมๆนะครับหิ่งๆนะครับ ไม่ค่อยพบเจอแล้วนะครับ หายากแล้วนะครับไม่ค่อยได้พบเจอแล้วนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับอย่าลืมนะครับ แอดไลน์เข้ามานะครับฝากติดตามช่องผมด้วยนะ ครับจะมียังเหลืออีกนี้องค์หนึ่ง จะมีพระบ้านเข้ามาเรื่อยๆนะครับบางครั้งก็หายากบางครั้งก็หาง่ายนะครับแล้วแต่จะเข้าบ้านได้นะฮะ องค์นี้ก็เป็นสมเด็จหลัง ยันนะนะครับเป็นยันนะ เนี่ยฮะ หลังยันนะแบบนี้แล้วก็เคลือบด้วยฮะไม่รู้เคลือบอะไรเก่าแน่นอนฮะ ไม่งั้นเจ้าของเก่าไม่เลี่ยมเงินไว้หรอกครับเนี่ย เก่าแน่นอนครับผม เนี่ยครับ เลี่ยมเงินสั่งทำมาอย่างดีเลยครับ ครับผมโอเค EP นี้ก็ครบแล้วนะครับประมาณนี้ นะครับฝากติดตามนะครับช่องบารมีพุทธคุณนะครับนะฮะ ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูเข้ามาชมทั้งเช่าและไม่เช่าก็ไม่เป็นไรนะครับแอดไลน์มาคุยกันนะมาต่อรองราคากันสอบถามกันได้นะครับ อย่าลืมนะครับผม ฝากติดตามช่องบารมีพุทธคุณนะครับเบอร์โทร ช่องทางการติดต่อเบอร์โทรและเบอร์ไลน์นะครับเบอร์เดียวกันนะครับ 0962365246 นะครับเบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับ 0962365246 นะครับอย่าลืมนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ ชอบองค์ไหนแคปหน้าจอมานะครับแล้วก็แอดไลน์มาคุยกันนะครับ ต่อรองราคากันได้ไหวไม่ไหวได้ไม่ได้ไม่ว่ากันนะครับ ขอบพระคุณมากครับ EP นี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ